สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผมและร้านอาตี๋วิกผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบาง ผมแท้ 100% นะครับผมจะเป็นงานทอมือนะครับผม หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม รุ่นนี้นะครับสามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับผมขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับผม8เซนติเมตรขนาดลึกของแผ่นงานนะครับผม12เซนติเมตรนะครับความยาวเส้นผมอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะครับผมเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางนะขนาดกลางๆนะครับผมและผมสั้นนะครับผมรุ่นนี้จะช่วยปกปิดได้ดีเลยนะครับผมหรือใครที่ต้องการเสริมผมให้หนาขึ้นนะครับผม ถ้าตัวลูกค้าผมสั้นอยู่แล้ว ผมจะแนะนำเป็นงานรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ หนังศีรษะนะครับผมจะเป็นงานทอหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมจะเป็นงานทอแบบซิ้วนะครับผม กิฟจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับกิฟจะเป็นกิฟป๊อกแป๊กนะครับไว้เกี่ยวกับเส้นผมของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดบนหุ่นให้ดูกันนะครับผมเผื่อลูกค้าเอาไปใช้เองนะครับผม ลักษณะการติดง่ายๆนะครับผม ติดเสร็จนะครับเราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับผม หวีเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับแล้วเราค่อยมาหนีบทีหลังนะครับผม เราหวีจัดแต่งทรงผมก่อนนะครับผม อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับในคลิป รุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ว่าผมสั้นนะครับผมบ๊อบอะไรแบบนี้นะครับผมรุ่นนี้จะใช้งานได้นะครับผม หรือใครที่ต้องการเสริมผมให้หนาขึ้นได้นะครับผมจะแนะนำเป็นงานรุ่นนี้นะ ผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหนีบนะครับผมหนีบเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรานะครับผม แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถไดหนีบม้วนทำ volume เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ ตัวงานรุ่นนี้นะครับจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม สามารถเสริมผมเราให้หนาขึ้นได้ปิดผมหงอกได้เลยนะครับผม หนีบเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรานะครับผม รุ่นนี้จะเป็นงานรุ่นใหม่ที่ผมนำเข้ามานะครับผม หนีบเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หนังศีรษะด้านบนนะครับผมเสมือนจริงนะครับผม นี่นะครับสามารถปัดเปลี่ยนแสกได้ไร้ทิศทางเลยนะครับผม นี่นะครับ จะไม่เห็นขอบรอยต่อด้านหน้าเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมใส่วิกหรือเปล่านะอันนี้ผมใส่วิกนะครับ นี่นะครับ พอดีวันนั้นผมไปตัดผมมาสร้าง ช่างนะครับ ตัดผม ให้ผมสั้นเกินนะครับ ผมก็เลยต้องนำวิกมาใส่นะครับผม